เทศอเมริกา เพราะฉะนั้นเขาประท้วงกันที่ ศูนย์กลางของ ระบบในอเมริกาเลยนะครับ ทีนี้ปัญหามันก็ไม่ใช่แค่นั้นแหละมันไม่ได้ประท้วงอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ อยู่ที่นิวยอร์กหรือว่าถนนวอลล์สตรีทละ มันขยายการประท้วงไปที่รัฐแคลิฟอร์เนียตอนนี้เนี่ยการประท้วง อันนี้นะฮะ ก็เป็นการประท้วงที่ ขยายตัวออกไปหลายเมืองใหญ่ๆแล้วประมาณ ห้าหก เมืองนะครับ มันเป็นการ ผู้ที่ประท้วงนะฮะการประท้วงอันนี้เนี่ย มีนักข่าวไปถามว่า ใครเป็น organizer ใครเป็นคนที่ เป็นตัวตั้งตัวตีของการประท้วงนี้ เเขาก็ตอบมาว่าไม่มี เขาได้ใช้ อินเทอร์เน็ต นะฮะในการสื่อสารแล้ว เขาใช้รูปแบบการประท้วงในอาหรับ นะฮะคือรูปแบบที่เมื่อกี้ผมเอามาให้ดู ก็คือในอียิปต์ในลิเบียเนี่ย นะครับติดต่อกันมาแล้วก็มาประท้วงยืดเยื้อนะฮะอันนี้ประท้วงหลายอาทิตย์ละ ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นเขาก็หวังว่าการเคลื่อนไหวอันนี้เนี่ยจะเกิดการ ภาษาที่รุนแรงๆหน่อยก็จะเป็นเรียกว่าการปฏิวัติในอเมริกาซึ่งจะเป็นหรือไม่เป็นเราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ อยากให้พี่น้องเราได้ได้เข้าใจว่า โลกเราขณะนี้ไม่ได้อยู่แบบ สะดวกสบายสนุกสนานแล้ว นะครับ ภาษา ภาษาจีนเขาจะใช้คำว่างานเลี้ยงเนี่ย นะงานเลี้ยงที่มาสนุกสนานเนี่ยมันเลิกละ นะตอนนี้เราก็จะเหลือ เศษขยะ นะฮะคนเมาเหล้า อาเจียนเหล้าอาหารค้างทิ้งไว้เต็มลานเลยเพราะว่างานเลี้ยงมันเลิกไปแล้วคนก็กลับกันไปหมด โลกเราก็จะเหมือนกันแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอามาให้พวกเราได้ ได้มาเข้าใจนะครับว่า ทั่วโลกเรามันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะ ทีนี้ มันมาก็มาสู่ที่ว่าเออคำถามว่าเรากำลัง อยู่ท่ามกลางปัญหาอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ตอนนี้นะฮะ ปัญหาใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว ยังไม่รู้จะแก้กันยังไงนะฮะ ดังปรากฏการณ์ที่ผมเอามาเอารูปมาให้ดูในประเทศอาหรับ และในอเมริกา ความจริงมีอีกนะครับในยุโรป ในยุโรปกำลังปวดหัว นะครับก็คือประเทศกรีกก็ถือว่าล้มละลายละ ประเทศกรีกก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มสหภาพยุโรปนะฮะ ตัวเลขที่กำลังตามมาก็คือประเทศสเปนโปรตุเกส อิตาลีก็ถูกลด ลดฐานะ ความมั่นคงมั่งคั่งของตัวเองลง นะเพราะฉะนั้นแต่ประเทศในยุโรปกำลังปวดหัวครับ จะได้เห็นได้ว่า ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะฮะ ในอเมริกา เองในยุโรปเองนะฮะซึ่งสองแห่งนี้ก็ผมคิดว่า อย่างน้อยเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็เกินครึ่งหนึ่งแล้วแหละนะฮะอยู่ที่สองแห่งนี้ นะฮะก็กำลังอยู่ในภาวะที่ ส่วนเซ นะฮะส่วนเซ นะฮะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจ ในระบบทุนนิยมเนี่ย มันกำลังจะล่มหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เป็น ข้อสรุปนะ เอามา ให้เราได้คิดกัน นะครับ เอ่อ ถ้ามันล่มมันจะเกิดอะไรขึ้นนะในอดีตเนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในปีประมาณ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบ คือก่อนสงครามระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองมันจะมีระยะห่างกันประมาณสิบกว่าปี นะก่อนสงครามโลกครั้งที่สองประมาณ ห้าหก ปีนะครับ เศรษฐกิจโลกคือ Wall Street นี่แหละล่ม นะล่มครั้งใหญ่แล้วก็เกิดภาวะ การ ว่างงาน นะแล้วก็กระจายเข้าไปในยุโรป แล้วก็ตัดสินกันด้วยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับคราวที่แล้ว นะครับตกตัดสินกันด้วยสงครามโลกครั้งที่สอง นี่คือ นี่คือประวัติศาสตร์ที่เราต้องเรียนเหมือนกันนะ แล้วหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ถึงได้มาเกิด World Bank ถึงจะมาเกิด ยู เอ็น พวกนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นมาหลังจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นใน หลังจากนั้นมาประมาณหกสิบปีเนี่ยนะครับหกสิบกว่าปีจาก เหตุการณ์คราวที่แล้วเนี่ย โลกเราก็กำลังเข้าสู่ภาวะนี้เหมือนกันนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือว่า ภาวะผู้นำ ของแต่ละประเทศของมหาอำนาจเนี่ย จะสามารถกอบกู้ สถานการณ์ที่หายนะ แบบนี้ได้หรือไม่ ทีนี้ปัญหาเศรษฐกิจที่มันกระทบเนี่ยนะครับมันมีผลมาก ขณะนี้ก็คือว่าทรัพยากรเนี่ย นะทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ย มันเข้าสู่สถานะที่หายากขึ้นนะถ้าเทียบกับหกสิบปีที่แล้ว หลังจากสงครามฟื้นหลังจากฟื้นจากสงครามเนี่ยเศรษฐกิจเฟื่องฟูมากเลย นะครับอเมริกาสามารถเอาน้ำมัน ที่มีอย่างมหาศาลในอเมริกาเอามาใช้ มากมาย นะครับเพราะฉะนั้น ความจำกัดของทรัพยากรเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้ว กับณขณะนี้เนี่ยมันแตกต่างกัน อย่างหน้ามือเป็นหลังมือนะแตกต่างกันมาก เอ่อที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญก็คือว่าพวกพลังงานนะฮะทรัพยากรพลังงาน น้ำมันปิโตรเลียมถ่านหินนะครับร่อยหรอลงไปเรื่อยๆนะฮะเอ่อสิ่งที่เรา <coughs> สิ่งที่เราสังเกตก็คือราคาน้ำมันมันไม่ได้ ไม่ได้ลดลงนะครับมันไม่ถอยลง เป็นไปตามกลไก ตลาดอ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมไม่มันน้ำมันขึ้นเนี่ยทำไมไม่รีบปั๊มออกมาล่ะเพื่อให้ เขาเรียกว่าอุปสงค์อุปทานมันสมดุลกัน นะฮะตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ราคามันก็จะได้ ควบคุมได้ นะฮะแต่เราจะเห็นได้ว่าใน ห้าหก ปีนี้นะครับ ราคาพลังงานเนี่ย มันไป ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจแย่พลังงานถึงจะลด แต่พอเศรษฐกิจเริ่มดีนะครับพลังงานจะถีบตัวขึ้นทันทีเลย นะเป็นมันเป็นเรื่องของ เอ่อความต้องการกับไม่ต้องการ นะแต่ไม่ใช่เรื่องของอุปสงค์อุปทานนะมันเป็นอุปสงค์มากอุปสงค์น้อย <laughs> หรืออุปทานมากอุปทานน้อย นะครับเพราะฉะนั้นภาวะเหล่านี้มันเป็นภาวะที่มันบ่งชี้ว่าเออ ทรัพยากรเรามี มีจำกัดหรือเปล่านี่เลยเริ่มเป็นคำถามนะแล้วก็จะมีกลุ่มนักวิชาการในยุโรป ในอเมริกาเริ่ม ศึกษาว่า แหล่งทรัพยากร น้ำมันปิโตรเลียมของเราเนี่ยมันเข้าอยู่ในภาวะ ที่เขาว่า มันเอามาใช้ได้สูงสุดเนี่ยมันผ่านไปแล้วหรือยัง หมายถึงว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการนำทรัพยากรมาใช้เนี่ยจะต้องลดลงไปเรื่อยๆนะครับและอันนี้จึงมีปัญหาเรื่องราคานะ เอ่อ ตัวตอนนี้นะน้ำมันปิโตรเลียมมีราคาแพงคนก็เทกันไปใช้ถ่านหิน นะครับเราก็จะพบว่า เหมืองถ่านหิน เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก นะครับเพราะว่ามีการเร่งการเอาถ่านหินมาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัย เรื่องอะไรต่างๆแม้ทั้งบอร์ดของ Greenpeace ก็ ก็มีเรื่องของถ่านหินให้เราดูว่ามันเกิดปัญหายังไงสำหรับคนที่จะต้องไปหาถ่านหินมา ให้เราผลิตไฟฟ้าใช้กันเหมือนอย่างที่เรากำลังใช้อยู่ในห้องนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากถ่านหินนะ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยนะฮะ มันนำไปสู่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตามมา เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องเลยก็คือโลกร้อน เพราะว่า พลังงานสองตัวเนี่ย มันทำให้เกิด แก๊สเรือนกระจก นะเป็นสาเหตุของการทำให้โลกร้อนซึ่ง โลกร้อนก็เป็นโลกเป็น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 เรื่องที่เรา ยังมืดมนนะฮะในการหาทางออกขณะนี้ นะฮะ แต่ แต่เราก็ไม่สนใจเราก็ใช้มันไปเรื่อยๆคือตอนนี้เราเห็นว่าปัญหามันโยงกันไปหมด นะครับ เราทำอย่างหนึ่งมันก็ไปหาอีก สามสี่ ผลกระทบนะฮะแล้วผลกระทบที่มันกระทบไปเรื่อยๆเนี่ยมันแรงขึ้นแรงขึ้นนะไม่ใช่เป็นผลกระทบเล็กๆนะมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอีกตัวหนึ่งนะฮะแร่ธาตุเรามีปัญหาอย่างเช่น แร่ยูเรเนียม นะฮะของถูกไม่มีแล้วตอนนี้แล้วเผอิญ สึนามิเข้าที่ประเทศญี่ปุ่นเลยทำให้เกิดภาวะ กระทบในเรื่องของ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถ้าไม่เกิดนะฮะผมก็คิดว่า พวกเรา อาจจะที่เน็ตเนี่ยอาจจะเหนื่อยอีกแล้วนะฮะที่เราไปประท้วง <laughs> โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับเพราะว่าชาวบ้าน ผมไปไหนทุกแห่งเลยไม่มีใครเอาแน่นอน นะฟันธงเลยว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาแล้วผมไปอภิปรายที่ไหนในวงการพลังงานระดับนโยบายทุกแห่งเอาแน่นอน <laughs> คือในเดือนนี้นะผมไปพูด ที่มูลนิธิพลังงานนะซึ่งก็จะมีนโยบายนักนโยบายพลังงานมาโอ้โหทุกคนก็ ไม่มีทางออกแล้วถ้าเราไม่มีนิวเคลียร์จะทำยังไงนั่นนะก็ทุกคนก็จะเอาปัญหานี้ขึ้นมาพูดนะครับ แล้ว หลังจากนั้นสองวันผมก็มาจัดอบรมชาวบ้านเรื่องโลกร้อน นะจากทั่วประเทศ ทุกคนก็บ่นว่า ทุกคนก็บอกว่า ถ้ามา งานนี้นะไม่มีการถอยเด็ดขาดอะไรนะคือเขาไม่เอานะ ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะช่วยบรรเทาไปนิดหน่อยนะครับแต่ แต่ไม่แน่นะฮะอีกห้าปี เอ่อเรื่องพวกนี้คือคือทางทางกระทรวงพลังงานเขารอ รอรอให้กระแสมันลงนะฮะอีกสักสองสามปี นะฮะเขาเอาแน่ <laughs> นะ นะเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่มันไม่จบนะครับคือผมอยากจะบอกเลยนะพี่น้องเราเนี่ยนะ จะเหนื่อยไม่จบอะต่อไปนี้ คือยุคนี้นะฮะเป็นยุคที่เราต้องทำใจเลยนะครับว่า งานเลี้ยงมันเลิกแล้วอะนะมันเหนื่อยไม่จบนะครับเก็บเก็บไม่หมดอะปัญหานะทำใจนะ ทีนี้เราดูนะฮะแร่ธาตุอื่นๆนะครับอย่างลิเธียมเนี่ยที่มาทำแบตเตอรี่เราบอกเราจะทำโซลาร์เซลล์ คุณรู้ไหมโซลาร์เซลล์ที่คุณใช้เนี่ยนะเมื่อสองอาทิตย์ที่ผมไปอ่านนะ เอ่อเมืองจีนครับ ชาวบ้านเนี่ยมาประท้วงหน้าโรงงานผลิตไอ้แผงโซลาร์เซลล์ บอกว่าคุณปล่อยสาร พิษเนี่ยลงแม่น้ำ นะแล้วปรากฏว่าผมไปดูผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะที่เราใช้อยู่นะพวกโซลาร์เอพวก renewable energy ทั้งหลายเนี่ยมาจากจีนทั้งนั้นแม้กระทั่งแบตเตอรี่ลิเธียม ไอออนก็มาจากจีน นะเอ่อประเทศจีนเคย เคยปิดไม่ให้ลิเธียมแก่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่ประท้วงกันเมื่อสักปีที่แล้ว คุณรู้ไหม ถ้าลิเธียมไม่มีนะคุณไม่ต้องใช้หรอกโซล่านะเพราะแบตเตอรี่มันไม่ <laughs> ไอ้พวกถ่านเทินไอ้ไอ้แบตเตอรี่ทั้งหลายที่คุณถ่ายรูปถ่ายรูปนะ เรียบร้อย นี่คือสภาพอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาของประเทศไทยเลยพอได้เจอผู้นำแถวอุดรนะฮะ หัวชนฝาที่จะประท้วงเหมืองโปแตส แล้วผมไปเอิญไปเจอในเว็บ นะบอกว่าแร่โปแตสขณะนี้นะครับกำลังเข้าสู่ภาวะขาดแคลนหมด ก็หมายถึงว่าปุ๋ย นะโปแตสจะไม่มี จะคือเหมือนเขาจะแพงขึ้นอันนี้ฮะปุ๋ยตัวนี้ก็จะแพงขึ้น เพราะฉะนั้น เออมันเกิดอะไรกับกับเรานะนี่คือปัญหาที่ มันวุ่นวายไปหมดนะครับ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะตามมาในเรื่องความขัดแย้งในสังคม นะความขัดแย้งในสังคมเนี่ย คุณก็อย่า สบายไปจ้ะนะ สำหรับประเทศเราประเทศเรามันยังหึ่มกันอยู่นะครับ นะตอนนี้พอน้ำท่วมนั่นเองแหละคุณรอเหอะเดี๋ยวหลังน้ำลดน้ำลดเนี่ย นะครับ มันก็ถึงฤดูกาลของการ เผชิญหน้ากันอีกแล้ว นะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำทำใจนะทำใจแล้วต้องเข้าใจมันอยู่เรื่อยๆอย่าไปอย่าไปโกหกตัวเองนะฮะ แล้วในขณะนี้เนี่ยที่พวกเรากำลังเจอกันอยู่เลยนะฮะก็คือภัยธรรมชาติฤดูการแปรปรวนนะอันนี้ก็มาจากเรื่องของโลกร้อน นะครับน้ำท่วมเข้าไปครึ่งค่อนประเทศแล้วตอนนี้ เราจะพบว่าที่ราบลุ่มทั้งหลายนะครับ ราบลุ่มเจ้าพระยา นะแถวป่าสักแถวอะไรตอนนี้คนสระบุรีกำลังปวดหัวเพราะว่า ไม่รู้จะมากันหรือเปล่าสระบุรีเห็นว่าจะมา มาแล้วยังครับหนองแซง หนองแซงมาแล้วใช่ไหมนั่งอยู่ที่นี่ไหมหนองแซง กว่าจะมาเมื่อวานนี้ตัดสินใจนะครับเพราะว่าน้ำปริ่มแล้วฮะเพราะเขาผันน้ำจาก เขื่อนป่าสัก ปล่อยเพราะว่าเขื่อนมารับน้ำเยอะมาก ผมก็เลยโทรถามว่าเฮ้ยไหนว่าสร้างเขื่อนแล้วน้ำไม่ท่วมไงล่ะ <laughs> คือตอนนี้คุณคุณแก้ปัญหาอะไรนะมันแก้ไม่ได้หมดอ่ะเพราะว่ามันมันวิกฤตไงคำว่าวิกฤตนี่เขาเรียกว่าปัญหาเนี่ยมามันมันเขาเรียกว่ามันมันสามัคคีมาประชุมกัน นะ ปัญหาเนี่ยคำว่าวิกฤตนะคือปัญหามันสามัคคีและมันประชุมกัน เพราะฉะนั้น พวกเราก็จะต้องเจอแล้วหลังน้ำลดนะครับ โรคระบาดมาแน่ อย่างนี้เป็นต้น นะเดี๋ยวไข้หวัดนกไข้เป็ดไข้ไก่มันก็จะเข้ามา คือเออมันไม่จบผมก็อยากให้เรา นะฮะได้รับทราบไว้นะฮะว่า เรากำลังยืนอยู่บนที่ไหน นะครับ